ใครตั้งใจทำดี อย่าไปกังวลเรื่องปากคน เพราะต่อให้เราดีขนาดไหน หากไม่ถูกกิเลสเขา เขาก็ไม่ชอบ ไม่เข้าใจ เขาก็ตำหนิ ดังนั้น ดีชั่วไม่ได้อยู่ที่เขาว่าเรา แต่อยู่ที่เราเองทั้งหมด เรารู้เราเองก็เพียงพอแล้ว คำสอนนี้เน้นให้เรามีสติและความมั่นคงในความดีของตนเอง โดยไม่ให้ความสำคัญกับคำพูดหรือความคิดของผู้อื่นจนมากเกินไป เพราะความคิดเห็นของคนอื่นเป็นเพียงมุมมองส่วนบุคคล อาจไม่ใช่ความจริงเกี่ยวกับตัวเรา เพราะทุกคนมองโลกผ่านประสบการณ์ ความเชื่อ กิเลส และอคติของตัวเองทั้งสิ้น ซึ่งทำให้ความคิดเห็นที่เขามีต่อเราไม่สามารถบอกได้ชัดเจนว่าเราเป็นคนอย่างไร ทำไมความคิดเห็นของคนอื่นจึงไม่ใช่ความจริงแท้ เพราะทุกคนมีกรอบความคิดที่ต่างกัน ความชอบและไม่ชอบของแต่ละคนมีรากฐานมาจากประสบการณ์ ความเชื่อ และวัฒนธรรมที่ต่างกัน แม้ว่าเราจะทำสิ่งที่ถูกต้องและตั้งใจดี คนที่มองจากมุมที่ต่างกันอาจตีความไปอีกทาง เช่น คนหนึ่งอาจเห็นว่าเราทำดี แต่บางคนอาจมองว่าสิ่งนั้นไม่ถูกใจ เพราะขัดกับความคิดหรือความคาดหวังของเขา การวิจารณ์มักสะท้อนตัวผู้พูดมากกว่าผู้ถูกวิจารณ์ บ่อยครั้ง ความคิดเห็นของคนอื่นเป็นการสะท้อนความรู้สึกภายในของพวกเขา เช่น อิจฉา ไม่พอใจ หรือมีความหวังดี ซึ่งแสดงออกในลักษณะที่เป็นการตำหนิ ดังนั้น คำพูดที่ได้ยินอาจไม่ได้บ่งบอกตัวตนที่แท้จริงของเรา แต่สะท้อนสภาพจิตใจหรือทัศนคติของผู้พูดในขณะนั้น จงพึงระลึกไว้เสมอว่า เราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้เสมอ มนุษย์มีความต้องการที่หลากหลาย และบางครั้งขัดแย้งกัน การคาดหวังให้ทุกคนพอใจจึงเป็นไปไม่ได้ ต่อให้เราพยายามทำดีแค่ไหน ก็จะมีคนที่ไม่เห็นด้วยอยู่เสมอ ตัวเราเป็นเช่นไร เป็นแบบไหน มีเจตนาอะไร ตัวเราเองจะรู้ดีที่สุด ความจริงแท้ของตัวเราอยู่ที่เรารู้จักตัวเอง เราเป็นคนเดียวที่รู้ว่าเราทำสิ่งใดด้วยความตั้งใจดีหรือไม่ และการประเมินตนเองอย่างซื่อสัตย์นั้นก็สำคัญ สำคัญกว่าคำวิจารณ์จากภายนอกเสียอีก การยึดมั่นในคุณค่าและความดีของตนเอง จะช่วยให้เรามีความสงบภายใน แม้จะไม่ได้รับการยกย่องจากทุกคนก็ตาม สรุปคือ ความคิดเห็นของผู้อื่นเป็นเพียงมุมมองส่วนหนึ่ง ไม่ใช่ความจริงแท้ทั้งหมด การให้คุณค่ากับสิ่งที่เรารู้และเห็นในตัวเองจึงสำคัญกว่า เพราะท้ายที่สุดเราเท่านั้นที่รู้ว่าเราเป็นคนอย่างไร และเราได้ทำสิ่งที่ถูกต้องตามหลักของตนเองหรือไม่ การเข้าใจสิ่งนี้ช่วยให้เราไม่หวั่นไหวกับเสียงภายนอก และสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข และมีจิตใจที่สงบในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง การทำความดีเป็นหน้าที่ของตัวเราไม่ใช่เพื่อให้ใครยอมรับ ความดีที่เราทำไม่จำเป็นต้องได้รับการชื่นชมจากทุกคน เพราะคนแต่ละคนมีมุมมองและกิเลสที่แตกต่างกัน บางคนอาจมองว่าเราทำดี แต่บางคนอาจมีอคติหรือมีความเห็นต่างก็อาจไม่ยอมรับ แม้เราตั้งใจดีเพียงใดก็ตาม การทำดีเพื่อให้ผู้อื่นยอมรับอาจทำให้เราทุกข์ใจเมื่อไม่ได้รับคำชมหรือเจอคำตำหนิ ดังนั้น จุดสำคัญอยู่ที่ตัวเราตระหนักรู้ว่าตนเองกำลังทำสิ่งที่ดีและถูกต้อง ส่วนกิเลสของคนอื่นเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ คำว่ากิเลสในที่นี้หมายถึงความชอบ ไม่ชอบ ความโลภ โกรธ หลง หรืออคติส่วนตัวของแต่ละคน ต่อให้เราทำดีที่สุดแล้ว ก็ยังมีโอกาสที่คนอื่นจะไม่พอใจหรือไม่เข้าใจได้ เพราะสิ่งที่พวกเขาแสดงความคิดเห็นนั้นอาจสะท้อนความรู้สึกภายในของพวกเขาเองมากกว่าจะเกี่ยวกับเราโดยตรง การไปกังวลว่าคนอื่นจะพูดถึงเราอย่างไร จึงไม่ใช่สิ่งจำเป็น เพราะมันไม่ได้ช่วยให้เราพัฒนาตัวเองหรือแก้ไขสิ่งใดได้ ดีชั่วอยู่ที่ใจเราเอง คำพูดของคนอื่นอาจเป็นเพียงเสียงสะท้อนจากภายนอก แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความรู้สึกและการประเมินตนเองว่าเราทำสิ่งใดด้วยความจริงใจหรือไม่ ถ้าเรารู้ว่าเราทำดีและตั้งใจจริง ก็ไม่จำเป็นต้องให้ผู้อื่นมาตัดสิน เพราะความสุขและความสงบใจเกิดจากการยึดมั่นในคุณธรรมของตน การรู้ตนเองคือความพอเพียง การรู้ว่าเราทำดีหรือชั่วเป็นการรู้เท่าทันจิตใจผู้อื่น หรือเรามีความมั่นคงทางจิตใจไม่ต้องการการยอมรับจากภายนอก ก็จะช่วยให้เรามีความสงบและไม่วุ่นวาย ความพอเพียงทางใจนี้ทำให้เราไม่ไหวเอนกับคำวิจารณ์ และช่วยให้เราดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องอย่างมีความสุขในแบบของตนเอง คำสอนนี้จึงเน้นให้เรามีความเชื่อมั่นในความดีของตนเอง และไม่ให้ความสำคัญกับคำพูดของคนอื่นเกินไป เพราะดีชั่วไม่ได้ถูกกำหนดจากปากของใคร แต่ขึ้นอยู่กับเจตนาและการกระทำของเราเอง และเมื่อเรารู้ว่าเราทำดีแล้ว การยอมรับจากภายนอกไม่ใช่สิ่งจำเป็น ความสงบใจที่แท้จริงเกิดจากการรู้ตัวและพอใจกับสิ่งที่เป็นตัวเองเท่านั้น สำหรับคืนนี้ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ